สวัสดีครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยครับผมอาจารย์แดงกีต้าร์เจ้าเก่ามาพร้อมกับ <coughs> นะครับกีตาร์ลายเสือโคร่ง เขาเขียนว่าอะไรตรงนี้ ESP เสือโคร่งตรงนี้นะครับกีตาร์เก่าแล้ว ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับซีดีชุดนี้ก็เป็นการ สอนแกะเพลงแล้วก็เล่นตามเพลงแบบง่ายๆคือมันไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรเหมือนกันดีนะเนี่ยกำลังนึกอยู่เหมือนกันนะตอนถ่ายหนังนี่ก็กำลังมึนอยู่เหมือนกันนี่ก็ ที่ถ่ายอยู่นี่ก็ประมาณเดือนกันยายน ปี 2546 ผมอยากจะเรียกมันว่าสอนแกะเพลงแล้วก็เล่นตามเพลงกันแล้วกัน คือวิธีการนี้ผมว่าในโลกนี้คงไม่มีใครเขาทำกันเราก็ทำเพื่อสนองความต้องการแบบ สำหรับนักกีตาร์แบบชาวไทยด้วยกันนะเราย่อมเข้าใจกันว่าเราจะเล่นกันแบบไหน อาจจะไม่เป็นสากลแบบฝรั่งนักคือเป้าหมายผมต้องการทำตรงนี้ออกมาคือว่าสอนแกะเพลง ให้เข้าใจแล้วก็ เอาข้อมูลที่แกะได้จากเพลงก็คือว่า แกะเสียงโซโล่ก็ดีเสียงคอร์ดกีตาร์ก็ดีเนี่ยแล้วก็ไปเล่นตามเพลงซึ่ง ผมจะเอาเพลงมาเสนอในซีดีชุดนี้ทั้งหมด3เพลง คือจะสอนว่าตีคอร์ดยังไงเล่นยังไงแล้วก็โซโล่เล่นยังไงจะสอนได้หมดนะครับผมคือจะสอนให้เข้าใจอยู่ประมาณ2เพลงที่ละเอียดส่วนเพลงที่ในนี้มันมี3เพลงนะมีเพลง Standing at the End of the Line แล้วก็เพลง Bad Time เพลงที่3คือเพลง I Can't Tell You Why เพลงที่1กับ2นั้นจะสอนหมดเลย ทั้งการเล่นกีตาร์คอร์ดแล้วก็กีตาร์โซโล่ ส่วนเพลงที่3 I Can't Tell You Why นั้นก็จะ สอนเฉพาะ ตอนท่อนโซโล่กีตาร์ เล่นให้ดู2รอบคือเล่นพร้อมกับ เทปเพลงแล้วก็เล่นช้าๆซีดีอันนี้เหมาะนะฮะเหมาะสำหรับนักกีตาร์มือใหม่ที่พัฒนามาจากกีตาร์โปร่งที่อยากจะเรียนรู้พัฒนาไปจากนี้ว่าเขาตีคอร์ด แล้วก็ร้องเพลงกันได้อย่างไรทำทำนองมาแล้วมันตีคอร์ดเป็นจังหวะเป็นยังไง นะฮะเราจะได้เข้าใจตรงนี้แล้วเขาโซโล่กันยังไงมีลูกเล่นพื้นฐานอย่างไรนะครับ ผมคิดว่าอันนี้เหมาะมากสำหรับมือใหม่ สำหรับคนมือเก่าดูแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อเพราะว่าคนที่ชำนาญแล้วมาดูอะไรที่เป็นพื้นฐานง่ายๆแบบเด็กๆก็อาจจะดูรำคาญ ก็คงต้องหางานอะไรทำสักนิดนึงก่อนนะครับผม ก็ปล่อยให้คนที่เขายังไม่เข้าใจให้เด็กๆเขานั่งดูกันเพื่อศึกษาตรงนี้ ก็คือเมื่อเราเข้าใจกีตาร์โปร่งแล้วเล่นกีตาร์โปร่งได้ตีคอร์ดร้องเพลงได้พอมากีตาร์ไฟฟ้ามันก็เหมือนกันนั่นแหละแต่คราวนี้จะพัฒนาไปสู่การ เล่นเป็นวงดนตรีหมายถึงว่าถ้าเกิดเรารวมวงกับเพื่อนเรา 2-3 คนเล่นกีตาร์คอร์ดคนหนึ่งกีตาร์โซโล่คนหนึ่งเบสกลอง4คนนี่พอแล้วคนเล่นคอร์ดส่วนใหญ่ก็มักจะร้องเพลงได้นะ ในสังคมดนตรีบ้านเรามักจะเริ่มต้นแบบนี้คนเล่นคอร์ดกับโซโล่จะร้องเพลงได้อยู่แล้ว แล้วก็ตีคอร์ดร้องเพลงกันไป วัตถุประสงค์ในซีดีชุดนี้เราต้องการสอนให้ข้อมูลเพียงแค่นี้ ส่วนไอ้เพลงอีกเพลงหนึ่งเพลง I Can't Tell You Why นั่นค่อนข้างจะโซโล่กีตาร์ยากนิดนึง ก็เลย เรื่องการตีคอร์ดจะไม่สอนคงต้องปล่อยให้เล่นกันเอง แต่ลูกเล่นกีตาร์มันเล่นยังไงก็จะบอกหมดทุกจุดทุกเม็ดเหมือนกัน ก็คงต้องใช้ความพยายาม ในการก๊อปปี้แล้วก็พยายามเล่นเลียนแบบให้ได้ ที่ผมเรียกว่า สอนให้เราหัดแกะเพลงแล้วก็ เอาไปเล่นพร้อมเล่นไปพร้อมๆกับเพลงตามเพลงก็คือเปิดเทปเพลงแล้วก็เล่นคลอเล่น พร้อมไปกับมันเลยนะครับ จากซีดีชุดนี้นะครับอยากให้คำแนะนำว่า อย่าเพิ่งรีบร้อนเมื่อดูไปแล้วเนี่ยไม่ต้องรีบไปแกะรีบอะไรคือควรดูให้จบไปก่อนหนึ่งรอบ นั่งดูเฉยๆนะครับผมแล้วค่อยมาวางแผนว่าจะก๊อปปี้เพลงไหนเล่นอะไรยังไงก่อนนะครับอันนี้ก็เลยก็อยากจะเสริมตรงนี้ไปก่อนไม่ใช่โผล่ปุ๊บดูแล้วตรงนี้เอ้ยมัน ไม่สะใจเลยเปลี่ยนไปดูอันอื่นดีกว่ามันเลือกดูได้ในซีดีชุดนี้เขาทำไว้ดีมากนะเลือกดูส่วนไหนก็ได้ ผมอยากบอกว่าตอนแรกนะคุณดูไล่ไปตามลำดับก่อนตั้งแต่ต้นให้มันจบก่อนอย่าเพิ่งไปแกะไปแคะไปทำอะไรกับมันวุ่นวายกับมันดูไปสบายๆก่อน พอมันเริ่มจำได้หมดแล้วคราวนี้ถึงค่อยมาเลือกดูแต่ละส่วนว่าจะดูตรงไหนก๊อปปี้ทำอะไรกันนะครับ คิดว่าตรงนี้คงเข้าใจนะครับ แล้วก็จากนี้ไปเราก็จะไปพบกับเนื้อหาสาระจากซีดีชุดสอนแกะเพลงเล่นตามเพลงในชุดนี้กันที่มีทั้งหมด3เพลงเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยนะครับ